เนาะเขามีกระตองวังหนึ่งเขาใส่เลยเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอิงเนาะ โอ้ยเสียดายเด้ คุณ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะสบายดียามค่ำยามคืนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาสิพาพี่น้องมาหาไต่เขียดเนาะพี่น้องเนาะ มาหา เหยื่อเนาะพี่น้องเหยื่อนั่นแหละก็คือไปหาไต่เขียดเนาะเพราะว่าตอนเพลหั้นนะฝนตกแห้งๆพี่น้องเอ้ยพอดีตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงย่างกันเองเนาะเฮาก็ย่างลงหอทงนาแล้วเสียงกบเสียงเขียดก็หลายพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาไต่เขียดไต่อึ่งเนาะโอเคตอนนี้ก็บ่ลายายหาเขาก็พากันไปเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าไปแดดทางลุ่มเสียด แต่แสงโคมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสลัดที่เน็บโคมใหม่ก่อน หางานต้องกันด้วยเนาะพี่น้อง จะสิได้ระบหาก่อนนี่มีเสียงกบเสียงอึ่งหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางใดก็อืดอาดอืดอาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนแถวนั้นเขาไปไต่ก่อนนะพี่น้อง มันก็ย่างไปเลยเนาะ โอ้เสียงมันลายอีหลี คือสอบไฟพี่น้อง ย่านได้ลายว่าสั่น โอ้เขียดลอยน้ำอื้อหือ ไหนลูกอึ้งละตัวหนึ่ง นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัวหนึ่งมันมาเด้อ มันมาเด้อว่าสั่น โอ้ยเสียงมันพี่น้องเอ้ย สาดสงันวันไหว ใส่กระสอบบักใหญ่นี่ละ โอ้ เสียงมันพี่น้องทั่วมันห้อง โคนกับว่าแห้งปานใดพี่น้องเอ้ยโคนสลานี่ก็ได้ ใช่ไหมเลย มันมุดน้ำพี่น้องหาบ่ทัน ถ้าว่ามีกระตองเนาะค่ะถ้ามีกระตองสบายพี่น้อง สลาลุยน้ำเลย ว้าวว้าวว้าว โอ้ยหาบ่เห็นบ่มีกระตองเลย ไปซ่องโตร้ายอีหลีพี่น้อง ไปใส่ไหนวะ โอ้ สัตว์อื่นร้ายพี่น้องเอ้ยสละหากระไดช่องสามตัวนี่มันมุดน้ำ อืม คันว่ามีกระต่องเขาได้หลายอีหลีพี่น้องนี่ค่ะก็ได้ สามตัวเนาะ อืม นี่พี่น้องเอ้ยค่ะก็ได้สามตัว เขาบ่มีกระตองเนาะเขามีกระตองว่างหนึ่งเขาใส่เลยนะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอิงเนาะ โอ้ยเสียดายเด้ คุณแมนบ่วะ <laughs> ที่ลงอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำเลยสลานี่ ตอนนี้เขาก็ย่างไปเบื้องนั้นอีกเนาะเพราะว่าเสียงมันมาแต่ฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเขาบ่มีกระตองเด้ มีกระตองเขาก็ตักเอาตักเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สละกระเป๋าย่างไปไวๆเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายคนเนาะ ย่านบ่ได้ โอ้เกลียดทำไมมาอีก ยินแต่เสียงพี่น้องบ่เห็นโต มันอยู่ไสวะ โหคือมีแต่เสียงเนาะ โตมันอยู่ไสบ่เห็น บ่เห็นโตอื่น โอ้ยเสียงหลายอีหลี มันอยู่ไส โอ้ยมันอยู่ไสวะ มีแต่เสียง อืม พากันย่างเมืองคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นมันเนาะมีแต่เสียงมัน อยู่อยู่ โอ้ยสาดหลายพี่น้อง มันบ่ลอยน้ำขึ้นมาเนาะ โอ้ยเขียดอีหยังเด้ เขาคือสิได้หลายลักษณะหากะได้สองสามโตพี่น้อง โฟมก็บ่แจ้งปานใด พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดที่แล้วเนาะมาไต่เขียดไต่อึ่งเพราะว่าพุ่นทางนั้นก็คนบักหลายๆเลยพี่น้องมื้อนี้มื้อพิเศษเนาะเพราะว่าฝนตกเด้ อึ่งอึ่งกบก็ออกเนาะเสียงอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่เฮาก็ได้สี่ห้าโตเนาะพี่น้องเฮาบ่มีกระต้องเนาะตอนนี้เฮาก็ย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง ไปต่อเรื่อยๆ ที่เฮาสิได้เองอยู่ดอกว่าเอง โฟมมันก็ บ่ค่อยได้เรื่องเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตาเขียดพี่น้อง ตอนนี้สลาเห็นอึ่งเนาะ ไอ้ยา อึ่งโตน้อย แต่ก็เป็นอึ่งเนาะพี่น้องโอ้หักคามาก่อน ยินแต่เสียงมันเนาะบ่เห็นโตมันซ้ำอุตส่าห์ถือกระสอบบักใหญ่มา <laughs> ตอนนี้เราก็ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่ได้ก็ สิไปหาเรื่อยๆเนาะ อืมกว่าสิได้ หาความยากพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้น้อยๆส่ำนี้กันนะ บ่ธรรมดาตอนนี้ โอ้ ย่อม อื้อหือ เหมือนจะเป็นกบ โอ้ เนี่ยพี่น้องเนาะ โอ้ยหากระได ยากจนเมื่อยหากระไดเขียดตัวหนึ่ง โตบักใหญ่ อืม สงสัยมีไข่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะเบิ่งโตเบิ่งโตมันก็หูเพราะว่าท้องมันใหญ่เนาะมันจะมีไข่เนาะพี่น้องเนาะ สละเมื่อยแห้งกันตอนนี้ <laughs> หาอึ่งก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าอึ่งมันเวลามันฟูขึ้นน้ำหั้นนะสละลงไปแล้วก็มันวดลงอีกเนาะสละก็บ่เห็นมันแล้ว <laughs> เดี๋ยวสละก็สิหาไต่เขียดเอาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไต่เลยอึ่ง พี่น้องตอนนี้สละก็พออึ่งเนาะนี่เด้ นี่เนาะพี่น้อง นี่คืออึ่งเนาะพี่น้องอึ่งยางเนาะนี่ อึ่งตัวนี้มันบ่มีไข่เนาะอ้าว เขียดโตบักใหญ่ อืม มีแต่ไข่ย่อยๆจ้าสองโตเลย โอเคแล้วแม่เนาะสาระว่าอึ่งเนาะอย่างเปล่าอย่างมาขนาดสุดท้ายกระปูนั่นเอง กระปูมันก็ออกมาเนาะพี่น้องนี่ กระปูสำหรับคิดว่านั่นคิดว่าอึ่งสาระฝาวอย่างมาคือยังนี่เห็นโตมันแบบตัวอึ่ง ว้าว ไป ฮาย เห็นอึ่งแล้วพี่น้องว้าย เป็นตาหักขนาดเนาะมันไปอยู่พี่เนาะพี่น้องมันเป็นหลีสงสัยมันก็ หลีหาคนเนี่ยแหละเนาะเพราะว่าคนหามาหลายๆเนาะพี่น้อง มันก็เลยไปหลีบอนนี้แต่บังเอิญสละก็มาพออีกก็เลยจับมันซะ <laughs> เพราะว่าสละบ่สละอยากกินอึ่งเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สละก็เห็นเขียดเนาะก็เลยจอบเบิ่งเนาะ <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเลย นี่เนาะ อืม นี่จ้า อู้ น้ำตา โอเค ตอนนี้เราก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราสิได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้สลากก็มาหอเทือนแล้วเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะตอนนี้ก็เฮามาเบิ่งเขียดสลานำกันเลย <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบเนาะ อึ่งยั่วๆจ้า นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ อึ่งตัวใหญ่ๆ ว้าวว้าวว้าวมันโดดขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้สลากก็สิเมียนอึ่งเขียดไว้ก็เนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้สลาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สลาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป.